สิทธิ์นี้มากไปแล้วนะคุณ ถ้าเขาบอกเราก่อนเราก็คงจะเตรียมตัวได้ดีกว่านี้น่ะ ฉันจะได้ไม่ต้องบอกให้คนใช้กลับบ้านไปก่อนน่ะ ฉันจะต้องทำอาหารให้มากขึ้นอีก เอาน้ำมันมาหน่อยสิคุณ
อืม อืม
ถ้าเกิดขึ้นที่บ้านเราคงจะสบายกว่านี้น่ะ
นี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ อีกไม่นานหรอกคุณ
ก็หวังว่าอย่างนั้นนะ
พ่อแม่พ่ออันนี้ไปวางไว้หน่อยนะ
โอ้โห
อะ
อืม
แม่ขอโทษนะคะที่มันฉุกละหุกแบบนี้หนูบอกสิทธาแล้วว่าให้ปฏิเสธไปอะ
โอ้โหพระเจ้าจะห่วงไปทำไมเล่ายังไงแขกก็จะมาอยู่แล้วนี่ อย่ากลัวให้มากเลยทุกอย่างจะปกติโอเคไหม
ใช่เราจะจัดการให้เองจ้า
อืม
อยากจะช่วยแม่ไหม
ค่ะ
ต้มมันฝรั่งก่อนนะนี่สองคนน่ะเลิกกินถั่วเล่นได้แล้วนะ
โอ้โห
ไปซี่ไปทำความสะอาดบ้านได้แล้ว ขอโทษ
เอ๊ะทุกคน
หนี
พวกนั้นน่ะอยู่ในบ้านรูหนูเนี่ยเหรอ
เอาจริงดิ นี่มันเชยมากแล้วก็เหม็นมากกันด้วยนะไปกันเถอะไป
เออ โอ้ ใช่ใช่ เฮโรช
ไง
ไง
นี
โรช
เป็นไง
ทุกคน
นี
บ้าง
ไฮโรชนี เป็นยังไงบ้างอะ
ไง
ไงสวัสดีนะ
ไง
หวัดดีจ้ะดีๆบอกฉันว่าโรชนีอยู่ในละแวกบ้านเนี้ย
สวัสดี
ฉันคิดว่าเขาจะมีแฟลตในแถบไฮโซซะอีกอะ ที่นี่อะ น่าขยะแขยงมากเลย อยากจะกลายเป็นแม่บ้านชนชั้นกลางเหรออย่าว่าชั้นกลางเลยนะชั้นต่ำมากกว่า
นี่
เริ่มกันเลยไหม
ขึ้นข้างบนกันเถอะ
ไม่เอานะมาเถอะมา เข้ามาก่อน มา แม่พ่อ
อืม
เธออย่าพูดถึงเรื่องความสบายเลยนะเข้าบ้านนี้ไปได้ติดโรคทีหลังแน่
อันนี้นั่งก่อนนะนั่งก่อนนี่เก้าอี้นะจ๊ะ
อ๋อเชิญนั่งกันก่อนนะ
นั่งก่อนนะ เอาเลยจ้ะเอาเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่นะ
อันนี้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่จะเอาเครื่องดื่มมาให้เด็กๆนะจ๊ะ
อ๋อใช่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 
พวกเขาเนี่ยน่าจะร้อนแล้วล่ะ
อ๋อ
ก็นะบ้านแบบนี้ของโรชนี บ้านแบบพวกกุจรัตก็อย่างนี้แหละ
จะดื่มอะไรดี
ขอเป็นน้ำเย็นแล้วกันครับไม่งั้นเนี่ยเราร้อนตายแน่เลย
ในนี้ร้อนเวอร์
โรชนีเปิดแอร์หน่อยสิ
นะ
สุรบี พูดอะไรของเธอน่ะดูไปรอบๆสิ คิดว่าบ้านแบบนี้จะติดแอร์เหรอ แล้วเธอน่ะจะพูดให้โรชนีต้องชอกช้ำทำไมกัน ขอโทษสิ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
นี่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพ่อจะเอาพัดลมมาให้เพิ่มนะ
ใช่จ้ะ
ไม่ค่ะพ่อ พ่อไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น พวกเธอทุกคนน่ะคงไม่เป็นไรหรอกนะใช่ไหม
ค่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก เราไม่เป็นไรค่ะ
อืม
นี่ไง ฉันถึงไม่อยากเจอพวกเธอน่ะพวกตื้นเขินพวกนี้ คิดว่าตัวเองเป็นใครกันทำตัวเวอร์ยังไงพวกนี้ก็จะตายอยู่แล้วอะ สิทธาฉันขอโทษจริงๆนะพวกนี้ไม่ใช่เพื่อนแท้ๆของฉันหรอก
ฉันรู้ ว่าพวกนั้นไม่ใช่เพื่อนแท้ของเธอ และไม่มีทางเป็นได้ เพราะว่าพวกเธอต่างกันมาก เธอเนี่ย ดีกว่าเยอะเลย ไม่มีทางหรอก โรชนีของฉันเป็นคนดีที่สุดแล้ว จริงๆนะ แต่ว่าแขกเนี่ย ก็เป็นเหมือนกับพระเจ้าเข้าใจไหม ฉันจะไม่ยอมให้แขกที่ไหนกลับไปจากบ้านฉันโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่พอใจหรอกนะ ยิ้มหน่อย ไปเสิร์ฟอาหารให้พวกเธอ ซึ่งยังไงแล้ว การทำแบบนี้ก็คือความสนุกอีกอย่างได้เสิร์ฟอาหารให้เพื่อนไฮโซของเธอแล้วดูซิว่าจะเป็นยังไง
เอานี่กินกันเลยนะ
โอ้พระเจ้า โรชนี นี่มันมันมากเลยอ่ะฉันกินไม่ได้หรอกนะ และเดือนหน้าน่ะฉันจะแต่งงานแล้วด้วย บ้านแฟนฉันก็ไม่ใช่พวกชนชั้นกลางนะ
นี่สิทธิ์ฉันเคยเจอนายที่ไหนหรือเปล่า
เออ ฉันเหรอ
อืม นายเรียนที่โรงเรียนอะไรนะ ไม่รู้สิฉันรู้สึกคุ้นหน้านาย มากๆเลย
ไอ้โง่เอ้ยฉันเป็นรุ่นพี่แก อย่านึกออกเลยขอละ ก็ มุมไบ มันไม่ใช่เมืองใหญ่นี่เราอาจจะเคยเจอกันบ้างเป็นบางครั้งใช่ไหมล่ะ อืม
เออ เออ
โอเคโอเค นี่นามบัตรฉันนะ นี่เลย โทรมาได้เลย ถ้าต้องการฉันนะเราชอบทำการกุศลนะนายเป็นสามีของโรชนีถ้าเราบริจาคช่วยเหลือนายมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีการกุศลเนี่ยเริ่มจากที่บ้าน ทำการกุศลจากที่บ้านดีที่สุดเลย
แล้วนี่นาย ผสมสกอตลงไปไหม สกอตเหรอ <laughs> ไม่เลย ฉันไม่ดื่ม และฉันก็ไม่เสิร์ฟแอลกอฮอล์ด้วยนะขอโทษทีนะ ล้อกันเล่นนะ นายแต่งงานกับคนรวยอย่างโรชนีก็หัดชินได้แล้วชินเรื่องการดื่มได้แล้วให้คนขับรถของฉันไปเอาเหล้ามาจากรถฉันก็ได้นะ
ไม่ละ ไม่จำเป็นหรอกนะ ฉันก็ไม่ดื่ม
ขอโทษทีนะที่พ่อลืมถามชื่อพวกเธอว่าแต่เธอทำงานอะไรกันเหรอ
คือว่าเรา มีบริษัทใหญ่แล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่างนะ
โอ้ดีเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กๆทำงานกันเก่งมากเลยนะ
ใช่เลยค่ะใช่
อ๋อแล้วเธอล่ะทำงานอะไรเหรอพ่อผมเนี่ยมีธุรกิจหลายอย่างเลยครับไม่นานนี้เขาก็เพิ่งตั้งโรงงานกรองน้ำนะครับ แล้วลุงรู้ไหมครับว่าเครื่องกรองน้ำเนี่ยคืออะไร
เออ
โอ้ไม่เป็นไรครับที่จริงแล้วน้ำที่เราดื่มจากขวดนะมันก็เป็นของพ่อผมเองพ่อผมอยู่เบื้องหลังอะนะแล้วเราอยากจะทำงานวงการเครื่องดื่มชูกำลังด้วยมันทำเงินได้ดีเลยล่ะมันดีมากเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับรถแข่งเนี่ยมันน่าจะดีมากเลยอะนะ
โรฮัน ขอน้ำให้หน่อยสิ
โอ้ได้เลยที่รัก นี่ฉันกำลังคุยกับลุงอยู่นะ
อันนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเอามาให้ ไม่เป็นไรโอเค นี่ครับ
แล้วเธอ ไปฮันนีมูนที่ไหนมาเหรอ
อืม
มาเทราน
อะไรนะ
มาเทราน
บ้าไปแล้วเหรอ มาเทรานเหรอ พูดออกมาได้ยังไงอะโอ้พระเจ้า
ขอรับสายก่อนนะครับ
เออสิทธิ์เธอทำงานกับป้าดีๆใช่ไหมอะ ดีเลยโรชนีน่ะเป็นลูกสาวคนเดียวของป้าเงินทั้งหมดก็จะเป็นของเธอนะ เธอนี่ฉลาดนี่
และสิทธิ์ ฉันได้ยินมาว่าเธออยู่บ้านของดีๆใช่ไหม เธออยู่กับครอบครัว ของเมียอย่างนั้นเหรอ ยอมรับเลยนะ แผนสูงจริงๆ เธอจับแม่ยายเธอได้แล้ว
อืม
อ๋อนี่
โอ้โห
โรชนี
นี่
โร
โรชนี
โรชนี
จนี
โรชนีโรชนีนั่งนี่ก่อนนะมานั่งนี่ก่อนมา
นั่งนี่นะนั่งนี่ เอาน้ำไหมลูกไม่ค่ะไม่เป็นไร
นี่ใจเย็นๆก่อนนะลูกเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อสิทธาตไม่เป็นไรนะ
ทำไมทำอย่างกับว่าโรชนีประสบอุบัติเหตุร้ายแรงอย่างนั้นล่ะ ฉันรู้ว่าโรชนีน่ะรวยแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกคุณจะต้องทำตัวเป็นคนใช้ของโรชนีนี่นา แม่ของเธอน่ะมีเงินมากพอครอบครัวพวกคุณอยู่ได้สบายไปตลอดชีวิตอยู่แล้วล่ะนะ
โอเคพอกันที พวกเธอทุกคนออกไปจากที่นี่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลย พวกเธอเข้าใจแล้วสินะว่าทำไมฉันไม่เชิญพวกเธอมางานแต่งงานของฉันนะ เพราะว่าพวกเธอไม่คู่ควรยังไงล่ะ พวกคนรวยมุมไบใต้ไม่มีหัวใจพวกไม่มียางอาย มารยาทคำพูดคำจาน่ะเคยเรียนรู้บ้างไหม พูดถึงมารยาทแล้ว พวกเธอน่ะ เป็นแขกของพวกเรานะ เราเลยถึงต้อนรับพวกเธอเข้าใจไว้ซะด้วย ถ้าพวกเธอมีระดับบ้างเธอก็จะเข้าใจว่าแขกไม่ควรพูดจายังไง เอาไม่เอานะเรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นมนิชาพูดอะไรผิดเหรอ เอาจริงเหรอสุรบีเธอกำลังท้องสินะ พวกเธอหิวน้ำสามีเธอห่วงเธอบ้างไหม ทำไมเขาต้องห่วงล่ะเพราะว่าเขามัวแต่เอาเวลาไปอวดคนอื่นว่าพ่อเขาน่ะรวยมากแค่ไหน ถามเขาสิว่าเมื่อไหร่เขาจะหาเงินเองได้ ให้เขาทำธุรกิจเองก่อนเถอะถึงจะได้รู้ว่าใครเก่งจริง
โรชนี พอเถอะ
ดีเลยนะโรชนี เธอนี่ชอบความดราม่าจริงๆ เพราะว่าแบบนี้สินะครอบครัวเธอ
ใช่แล้ว ฉันชอบเรื่องแบบนี้ เอาแล้วถามหน่อยนะเธอคิดว่าตัวเองมีความสุขเหรอเขาให้เวลากับงานมากกว่าเธอนะ เธออาจจะเห็นว่ามันไม่สำคัญนะ แต่ฉันไม่ยอมให้สามีฉัน ต้องโดนหยามต่อหน้าทุกคนเข้าใจไหม แล้วครอบครัวฉันสูงส่งกับพวกคนที่ไร้ยางอายอย่างเธอ ออกไปซะก่อนที่ฉันจะไล่พวกเธอออกไปจากที่นี่น่ะ
นี่เราไปแน่เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อโดนด่านะไปกันเถอะ
แม่คะ พ่อคะ หนูขอโทษจริงๆนะ ที่พวกนั้นดูถูกพ่อกับแม่นะ หนูไม่มีทางเป็นสะใภ้ที่ดีได้ เพราะว่าหนูน่ะโรชนี ไม่เป็นไรนะ พวกเขาเป็นแขก พวกเขามาแล้วก็จากไป ช่างมันเถอะนา แล้วอีกอย่างสิทธิ์ก็เคยเชิญคนที่แย่กว่านี้มาที่บ้านแล้วนะ พ่อสิทธิ์ก็ไล่แขกพวกนั้นออกไปเหมือนกันล่ะ
<laughs>
<laughs> เร็วเข้ายิ้มสิลูก
อันนี้โรชนี ไม่ว่าใครจะพูดอะไรนะพ่อไม่สนใจหรอกเราจะเป็นตระกูลคูเคราจาของเราตลอดไป คูเคราจา <laughs> อย่าร้องนะ ร้องไห้เดี๋ยวก็เศร้ากันพอดี
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณที่ให้ครอบครัวดีๆกับหนู ที่ให้สามีดีๆกับหนู
เพื่อนเธอพวกนี้ต้องบ้าแน่ๆ
สิทธาไปก่อนเถอะนะ เดี๋ยวฉันตามไปอีก2 นาที
โอเค
ว่าไงมุนิยา ฮัลโหล ฮัลโหล
พอใจแล้วสินะวันนี้ บอกมาสิ พอใจแล้วหรือยัง ทำโรชนีแตกกับแม่ยังไม่พอ วันนี้เธอทำให้เพื่อนโรชนีเลิกคบโรชนีด้วย ฉันรู้นะที่เธอน่ะทำแบบนี้เธอตั้งใจ เธอน่ะอยากจะให้โรชนีเหลือแค่เธอไม่เหลือใคร มานิชาน่ะโทรมาแล้ว มันเสื่อมเสียมาถึงฉันน่ะรู้บ้างไหม เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีการศึกษาของเธอ ไม่สั่งสอนเธอโรชนีถึงต้องเป็นอะไรแบบนี้ พวกเธอน่ะมันเป็นสุดยอดพวกชั้นต่ำไร้ประโยชน์
ดีๆนี่พูดอะไรแบบนั้น
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันกำลังฆ่างู ฉันกำลังกำจัดงูพิษ ฉันไม่เคยหมดหนทางแบบนี้มาก่อนเลย
ธุรคาเทวี อย่ามาพูดจาบ้าๆเกี่ยวกับครอบครัวของฉัน นี่เรียกใครว่างูพิษเหรอ คุณนั่นแหละที่ร้ายยิ่งกว่างูพิษ
โรชนี
เงียบนะ คุณพูดมาตลอด ตอนนี้หัดฟังบ้าง บอกเลยนะ ว่าฉันไม่ภูมิใจที่ได้เป็นลูกสาวของคุณ อย่ามายุ่งกับชีวิตของฉันและครอบครัวของฉันด้วย และอย่างที่สอง เราอยู่บ้านนี้เพราะเราโดนบังคับ เราไม่มีทางเลือก แล้วเราก็จะจ่ายค่าเช่าด้วย ถ้ามีอะไรเสียหายหรือว่าแตกหัก เราก็จะชดใช้ แต่ในฐานะผู้ให้เช่า คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับผู้เช่าโดยเด็ดขาด เพราะเราเป็นแค่ลูกค้า ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน คุณเป็นคนที่ให้เช่า นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับฉัน เข้าใจไหม และใช่ เรียกเขาว่าลูกจ้างธรรมดาสินะ จำเอาไว้ว่าเมียของคนธรรมดาคนนี้กำลังท้าทายคนในบ้านของคุณ ถ้ากล้าดีก็ไล่เขาออกไปสิ
ตอนนี้แม่ลูกคู่นี้แตกแยกกันมากขึ้นแล้ว ขนาดนี้แล้วเราจะทำให้พวกเขาดีกันยังไง ฉันคิดไม่ออกเลย พระเจ้า ให้แนวทางผมด้วยเถอะ โรชนี โรชนี นี่พระเจ้า จะโมโหขนาดนั้นทำไมเล่าไม่คุยกับฉันก่อนล่ะ
สิทธาไม่เอานะ อย่ามาปลอบฉัน ฉันขออยู่คนเดียวโอเคนะ
อยู่คนเดียวเหรอ แล้วฉันจะทำได้ยังไงเล่า ถ้าฉันเนี่ยปล่อยให้เธออยู่คนเดียวเนี่ย ลองคิดสิว่าคนอื่นเนี่ยจะรู้สึกผิดหวังในตัวเรามากขนาดไหน พระเจ้าให้เรามาอยู่ด้วยกันแล้วนะ แล้วเราสัญญาในงานแต่งงานว่าจะไม่มีใครทิ้งเธอ และฉันจะไม่มีทางทิ้งเธอ ไม่ว่าชีวิตจะลำบากแค่ไหน
สิทธาอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยนะ ฉันยังไม่มีอารมณ์ฉันขออยู่คนเดียวก่อน
คนเดียวเหรอได้ยังไงจะอยู่คนเดียวเหรอ เธอไม่รู้จักฉันหรือไงอะฮะ <laughs> ฉันเนี่ยเป็นคนจะทำให้เธออารมณ์ดีตลอดเลยล่ะ งั้นเดี๋ยวนะ โรชนี โรชนี หันมาดูสิเธอจะได้อารมณ์ดีไงเล่า โรชนี
สิทธาฉันไม่สน
โอ้
โอ้พระเจ้า สิทธาฉันขอโทษนะฉันไม่รู้ว่ามีถาดอาหารอยู่นะฉันขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอไม่ผิดหรอกนะเธอไม่ได้ตั้งใจนี่
สิทธาฉันขอโทษ
มันเป็นอุบัติเหตุนะไม่เป็นไร
แต่เธอทำอาหารให้อย่างตั้งใจนะ มันแปลกไหมล่ะสิทธา แม่ฉันไม่แคร์อะไรเลยแต่ว่าฉันนะ กลับเอาความโกรธต่อแม่ของฉัน ไปลงกับแม่ของเธอ ฉันคงจะไม่ได้เกิดมาเพื่อมีแม่
โอ้พระเจ้ารชนีทำไมถึงคิดมากแบบนี้ฮะ ฉันเห็นจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ ช่างมันเถอะนะ ใจเย็นแล้วฟังก่อนนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั้น
ไม่สิอย่ามาบอกฉันว่าแม่ฉันถูกต้องนะ ทุกครั้งที่เธอจะพยายามแก้ตัวแทนแม่ฉันจะยอมฟังแต่ว่าวันนี้ฉันไม่ยอมฟัง สิทธาแม่ฉันต้องเข้าใจนะว่าเธอควบคุมชีวิตของเราไม่ได้ ไม่มีใครจะเข้ามายุ่งชีวิตครอบครัวของเราได้นะ ทุกคนจะต้องเข้าใจว่าเธอน่ะคือสามีของฉันลูกเขยของบ้านนี้พวกเขาจะต้องเคารพเธอนะ พวกนั้นจะต้องเข้าใจด้วยว่าเราจ่ายค่าเช่าบ้านค่าที่อยู่ ฉันไม่ได้พูดอะไรผิดเลย และฉันจะไม่ถอนคำพูดด้วย นี่ช่างเธอสิทธาเธอนั่งก่อนได้ไหมฉันจะเคลียร์เองขอโทษนะ
นี่พระเจ้า จะต้องมีทางให้แม่ลูกคู่นี้ดีกันได้สิ